สวัสดีครับทุกคนทุกคนก็อยู่กับผมนะครับเชฟทักอีกแล้วนะครับผมในรายการไร้สาระนั่นเองนะครับเป็นรายการที่เล่าทริคและหลักการประกอบอาหารด้วยหลักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ไร้สาระนั่นเองครับวันนี้นะครับก็ได้ปัญหาจากทางบ้านมาเยอะมากว่าหมักหมูยังไงให้นุ่มนะครับผมก่อนที่จะทำหมูนุ่มก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาหมูมันไม่นุ่มมันเกิดจากอะไรนะครับสามปัญหาที่หมูไม่นุ่มเช่นหมูแก่โปรตีนมันยาวมันเหนียวอยู่แล้วนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งข้อสองสุกเกินไปพอสุกเกินไปโปรตีนมันหดแล้วมันบีบน้ำออกมันก็เลยแห้งและก็แข็งข้อสามเราตัดหมูผิดทิศทางนั่นเองสมมุติว่าโปรตีนเส้นหมูมันอยู่ยาวๆแบบนี้นะครับแล้วเราไปตัดตามยาวของแนวกล้ามเนื้อหมูมันก็จะเหนียวแต่ถ้าเราตัดขวางปุ๊บกล้ามเนื้อหมูมันก็จะสั้นลงมันจะนุ่มขึ้นถึงสามเท่าเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาแก้ปัญหากันแต่ละปัญหาก่อนดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันนะครับผม หมูสันนอกเบกกิ้งโซดา น้ำเปล่าไข่ขาวแป้งมันฝรั่งหรือแป้งมันฮ่องกงน้ำมันงาเหล้าจีนน้ำตาลทรายเกลือ ผงปรุงรสซีอิ๊วขาววันนี้ผมใช้หมูสันนอกนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาที่สามก่อนเพราะวันนี้เราจะหมักหมูนุ่มหมูนุ่มคือเราต้องหั่นก่อนแล้วค่อยหมักถูกไหมครับหั่นตอนนี้ก็ต้องถูกทิศนะไม่งั้นออกมายังไงก็เหนียวนะครับนี่เห็นไหมครับ อย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็นเส้นคือถ้าเราหั่นนะมันจะดูยากสุดท้ายแล้วเราต้องหั่น against มันหรือว่าหั่นให้มันตรงข้ามกับมันมันจะได้นุ่มขึ้นผมหั่นตามแนวยาวก่อนเพื่อให้ได้ชิ้นเล็กๆประมาณสามร้อยห้าสิบได้พอได้ก้อนแบบนี้ครับก่อนหั่นเราอยากให้มัดกล้ามเนื้อมันแตกก่อนใช้ที่ทุบเนื้อใครไม่มีใช้ที่นวดแป้งก็ได้นะครับหรือใช้ก้นหม้อก็ได้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคเดียวกับการใช้สับปะรดในการหมักเพราะมันจะไปตัดกล้ามเนื้อหมูให้มันมีขนาดที่สั้นลงนะครับมันก็จะได้นุ่มขึ้น สองด้านนะครับ ข้อดีก็คือ กล้ามเนื้อมันจะแตกออกมันจะนุ่มขึ้นแต่ถ้าทำมากไปแล้วมันแตกเยอะไปมันจะกลายเป็นขนาดเล็กเกินไปละเวลากินมันจะรู้สึกเป็นแบบแป้งๆต้องทุบพอประมาณนะครับพอทุบเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยครับหั่นเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็หั่นขวางเลยเพราะถ้าเราหั่นแล้วมาทุบมันจะยากเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุบก่อนหั่น ที่ทำไปตะกี้ครับคือแก้ปัญหาหนึ่งกับสามเรียบร้อยแล้วปัญหาที่หนึ่งคือเนื้อหมูมันเหนียวอยู่แล้วเราทุบเพื่อให้มันแตกออกให้มันขาดออกส่วนอันที่สามหั่นให้ถูกวิธีคือหั่นให้มันตรงข้ามกับการวางตัวของทิศกล้ามเนื้อนะครับมันก็จะนุ่มขึ้นมาดูอันที่สองเวลาให้ความร้อนแล้วโปรตีนหมูมันหดมากเกินไปหลับแน่นกันแล้วมันก็คายน้ำออก ทำให้หมูเหนียวแล้วก็แห้ง ส่วนผสมที่ผมให้ตามสูตร ถ้าใครไม่คิดมากแล้วมีเวลาใส่พร้อมกันได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนจบ แต่ถ้าใครเร่งด่วนต้องใส่ตามขั้นตอนนี้มันจะ speed ได้เร็วขึ้น ให้เริ่มจากเกลือ เพราะเกลือเนี่ยครับมันจะเข้าไปช่วยทำให้หมูอุ้มน้ำได้มากขึ้น ให้ความร้อนมากเกินไป มันบีบตัวก็จริงนะ แต่น้ำมันจะยังอยู่น้ำไม่ออก ใส่เกลือลงไปก่อน คืองานวิจัยเขาพบว่าถ้าใส่เบกกิ้งโซดากับเกลือสองตัวนี้มันจะช่วยเสริมฤทธิ์กัน เกลือช่วยดึงไม่ให้น้ำออก แต่เบกกิ้งโซดามีสมบัติเป็นด่างนะครับทำให้ความร้อนแล้วมันกดไม่ลง กล้ามเนื้อหมูมันไม่หดเข้าหากัน ก็คือนุ่มเก็บน้ำได้เยอะเบกกิ้งโซดาเราใส่น้ำไปนิดนึงครับเพื่อช่วยทำให้หมูเนี่ยมันมีปริมาณน้ำมากขึ้นนิดนึง ให้มันนุ่มให้มันฉ่ำน้ำเปล่า เกลือเบกกิ้งโซดาน้ำเปล่าขยำหมูให้เข้ากัน ตอนนี้เกลือกับเบกกิ้งโซดาเริ่มทำงานแล้ว ถ้าไม่มีน้ำเปล่ามันจะเข้าไปในมัดกล้ามเนื้อหมูยากมาก ขยำจนน้ำแห้ง เชื่อไหมครับใช้เวลาเพียงหนึ่งนาที เกลือมันจะดึงโปรตีนออกมาจากเนื้อหมู และทำให้โปรตีนในเนื้อหมูเนี่ยออกมาเคลือบเนื้อหมูเป็นลักษณะเจล มันจะช่วยป้องกันไม่ให้หมูแห้งนะครับ ดูไม่มีน้ำแล้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราใส่พร้อมกันทั้งหมดนะ น้ำยังนองเราต้องหมักข้ามคืน ตัวที่เราจะใส่ถัดไปนะครับซีอิ๊วขาวนะครับนิดเดียวด้วยความที่ตะกี้เราใส่น้ำลงไปนะครับ รสชาติหมูมันจะโดนเจือจางไปนิดนึงนะครับ เราทำให้รสชาติหมูมันกลับมาเข้มข้นเหมือนเดิมด้วยการใช้ผงปรุงรสรสหมูทำให้หอมขึ้น น้ำตาลทรายครับ ให้หมูมีรสหวานขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะกลมกล่อมเพราะตะกี้มันเป็นเครื่องปรุงรสรสเค็มเนาะ แล้วก็ไอ้เบกกิ้งโซดา มันช่วยทำให้หมูนุ่มก็จริง แต่ว่าข้อเสียคือมันจะมีรสเฟื่อน ใส่น้ำตาลไปอะครับช่วยกลบรสเฟื่อนของเบกกิ้งโซดาได้ดี ใส่เหล้าจีนไปนิดนึงนะครับ เหล้าจีนจะช่วยดับคาวหมู แล้วก็จะทำให้หมูมีรสชาติที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เหล้าจีนใส่ไป อันสุดท้ายละเขาเรียกว่าน้ำมันงา ถ้าไม่ใส่น้ำมันงาหรือว่าไม่อยากได้กลิ่นน้ำมันงาใช้น้ำมันปกติก็ได้ น้ำมันจะทำให้หมูกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้นนะครับถ้าเราใส่น้ำมันไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับ น้ำมันมันจะไปเคลือบหมู แล้วทำให้เกลือกับเบกกิ้งโซดาเข้าไปในเนื้อหมูไม่ได้ ก็เลยต้องใส่ลำดับท้ายๆ เครื่องปรุงหมดแล้ว เครื่องหมักชุดกลุ่มสุดท้ายนะครับ คือไข่ขาว แล้วก็แป้งมันฝรั่งหรือแป้งมันฮ่องกงนั่นเอง สองตัวนี้ที่ต้องใส่หลังสุด เพราะว่าถ้าใส่ไปตอนแรก มันจะไปจับเครื่องปรุงอื่นไม่ให้มันเข้าเนื้อหมู ทำก็ได้ แต่ต้องหมักนาน เช่น สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าทำแบบผมหมักเสร็จปุ๊บลวกได้เลยนะครับไข่ขาวนะครับแค่ครึ่งฟองเองต่อหมูสามร้อยห้าสิบกรัมนิดเดียวนะครับถ้าใส่เยอะมันจะเป็นแบบแป้งๆนิดเดียวใส่หลังสุดแต่มันช่วยทำให้หมูเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นหมูอันนี้นะครับด้วยความที่มันมีทั้งแป้งทั้งไข่ขาวถ้าใครจะเอาไปลวกสามารถลวกได้เลยถ้าใครจะเอาไปผัดเช่นทำหมูกระเทียมข้าวผัดแนะนำให้เอาไปผ่านน้ำก่อนนิดเดียวนะครับเพื่อล้างแป้งส่วนเกินออกไม่งั้นเวลาลงกระทะมันจะเป็นเหมือนขี้กระทะเป็นดำๆจาก ตัวแป้งนั่นเองเชื่อไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูหมักสูตรนุ่มพิเศษแล้วไม่ต้องรอหมักนานหมักแค่ ห้า นาทีเป็นรสกลางๆนะครับเพื่อเอาไปปรุงอะไรต่อได้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอาไปลวกเพื่อให้ดูความนุ่มของมันอันนี้ก็พักทิ้งไว้ก่อนห้านาทีก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาลวกหมูกันครับหมูของเรานะครับก็หมักได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้คำว่าได้ที่ของผมคือเพิ่งคลุกตะเกียแล้วก็พร้อมลงเลยอย่าลืมนะครับข้อดีของสูตรนี้ถ้าลงตามลำดับหมักเสร็จปุ๊บไม่ต้องรอลวกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลวกกันนะครับหลักการลวกหมูสับมันคือลวกหมูนะครับไม่ใช่ต้มเพราะฉะนั้นน้ำที่ใช้ลวกต้องไม่ใช่น้ำเดือดควรจะเป็นน้ำอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาจะได้หมูที่นุ่มที่สุดและสุกเดี๋ยวเราจะมาเช็คอุณหภูมิน้ำกันนะครับผมว่ามันจะอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ หรือเปล่าประมาณ แปดสิบ อันนี้คือ perfect เลยนะครับแต่ถ้าดูด้วยตาคือยังไงมันจะเริ่มมีฟองอากาศตรงก้นแต่ยังไม่ขึ้นมาข้อสองคือมีไอที่ลอยขึ้นแบบเร็วๆลงเลยนี่เรียบร้อย หมูลงไปมันจะยังไม่ขาวทันทีเพราะมันจะค่อยๆสุกอย่างช้าๆจะทำให้หมูเนี่ยนุ่มแล้วก็กักเก็บน้ำไว้คือหมูมันไม่ได้หดตัวทันทีเจอร้อยองศาแล้วแบบมันจะค่อยๆสุกมันจะฉ่ำมากน้ำเท่านี้หมูเท่านี้นะครับจะใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีแต่ข้อควรระวังอีกอันนึงคือตะกี้เราวัดอุณหภูมิน้ำแปดสิบใช่ไหมครับอย่าลืมว่าเวลาเอาหมูลงไปอุณหภูมิน้ำตกแน่นอนถ้ามันตกคือไอน้ำมันจะเริ่มหายไปแล้วให้เราเพิ่มอุณหภูมิหน่อยเพราะมันมีโอกาสที่ตอนแรกเราตั้งไว้แปดสิบใช่ไหมครับยิ่งถ้าหมูเยอะๆอย่างเงี้ยอุณหภูมิน้ำมันจะตกต่ำกว่าเจ็ดสิบองศาซึ่งมันก็ไม่ปลอดภัยละเพราะว่ามันฆ่าพยาธิไม่ได้พอใส่หมูลงไปเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันมีควันแบบปุดช้าๆอันนั้นก็จะปลอดภัยตอนนี้อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับโปรตีนหมูตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าไม่มีเครื่องหมักมันเจอความร้อนมันจะหดเข้าหากันกล้ามเนื้อหมูแล้วคายน้ำออกตอนนี้เรามีเครื่องหมักเบกกิ้งโซดามันจะไปขวางอยู่ระหว่างเซลล์กล้ามเนื้อหมูแล้วก็มีเกลือช่วยดักอยู่เบกกิ้งโซดาอยู่อย่างนี้พอมันเจอความร้อนมันพยายามหดเข้าหากันมันหดไม่ได้เพราะเบกกิ้งโซดามันไปอยู่แต่ถึงหดได้มันก็จะไม่แพร่ออกไปเยอะเพราะมันมีเกลือช่วยจับไว้แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีโปรตีนที่เป็นโครงสร้างเจลของไข่ขาวแล้วก็แป้งมันฝรั่งช่วยห่อหุ้มน้ำไว้อีกทีหนึ่งระบบในการหมักหมูอันนี้ครับกำลังเกิดขึ้นในหม้อใบนี้นะครับนะพอมันลอยขึ้นมาผิวน้ำให้รออีกสักประมาณแค่สองนาทีนะครับอันนี้เอาให้ชัวร์ว่าสุกทุกส่วนแล้วจริงๆเพราะหมูบางส่วนเราก็หั่นไม่ได้เท่ากันเนาะหมูลวกนะครับครบเรียบร้อยแล้วนะครับเทกรองน้ำออกได้เลยเทออกมาเห็นเลยว่าหมูนุ่มกับเด้งมากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมูนุ่มของเรานะครับเดี๋ยวผมมาสรุปสั้นๆอีกทีว่าหลักการมันคืออะไรนะครับจำได้ไหมปัญหาคือ หนึ่ง โปรตีนหมูมันยาวไปเราใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการทุบนะครับใครไม่ทุบจะหมักด้วยสับปะรดเพื่อตัดก็ได้นะครับอันที่สองเมื่อให้ความร้อนแล้วเนี่ยมันหดกับคายน้ำออกแล้วก็แก้ด้วยการหมักด้วยเกลือเบกกิ้งโซดาและน้ำเป็นตัวที่สำคัญนะครับสามตัวนี้เครื่องปรุงอื่นๆแล้วแต่เลยไข่ขาวกับแป้งก็สำคัญรองลงมาแต่สามอันแรกสำคัญนะครับถ้าลดก็จะไม่ฉ่ำแบบนี้ ส่วนปัญหาที่สามก็คือว่าเราหั่นถูกวิธีหรือเปล่านะครับ ถ้าเราหั่นตามแนวยาวของเส้นมัดกล้ามเนื้อก็จะเหนียวนะครับ ก็ต้องหั่นขวางนะครับ ถ้าครบสามอันนี้แล้วยังไงหมูที่ได้ก็จะนิ่มและฉ่ำแบบนี้ ดูด้วยตาก็รู้นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันงากับเหล้าจีนนิดหนึ่งนะครับผม หมูนุ่มของเราวันนี้นะครับ เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับ กับพนมรุ้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะครับ สองตัวนี้มีประโยชน์มากเพราะอะไร หนึ่ง ไขมันต่ำมากนะครับ และที่สำคัญคือความนุ่มของหมูเนี่ยครับ มันเข้าได้ดีกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ และที่สำคัญทุกคนรู้อยู่แล้วว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่สารต้านอนุมูลอิสระจากพวกแอนโทไซยานินสูงมากก็คือสารเม็ดสีม่วงตรงนี้ครับ นอกจากนั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่ กินแล้วอิ่มนานสบายท้องขับถ่ายง่ายเพราะใยอาหารสูงมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ หมูนุ่มเนี่ยครับมันก็จะละมุนปากเคลือบไปกับตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่กินง่ายกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ผมเคยกินมา ฉลากข้างถุงที่เขาบอกใช้สัดส่วนข้าวเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ให้เชื่อตามเขา เพราะหุงออกมาจะนุ่มหนึบมาก และที่สำคัญคือข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ของเขาเนี่ยครับพิเศษตรงที่ว่าผสมข้าวหอมนิลกับข้าวหอมมะลิเข้าด้วยกันนะครับทำให้ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ของตราพนมรุ้งเนี่ยครับมีความนุ่มหนึบหอมมาในคำเดียวกันนะครับและมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับผมแนะนำเลยครับผมหากใครไม่อยากพลาด trick หรือเทคนิคการทำอาหารดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจพนมรุ้ง Rice ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ episode นี้เมนูหมูนุ่มวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ episode หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ